สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรามีผลไม้มาฝากครับเป็นผลไม้นะครับเขาบอกว่าเป็นผลไม้สวรรค์เป็นผลไม้โบราณนะครับ ลูกเซียนท้อเนาะ ชื่อเหมือนภาษาจีนเลยเนาะผลไม้สวรรค์นะครับก็มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับผลไม้ชนิดนี้นะครับ ที่เรา รู้จักกันก็จะเป็นเซียนท้อนะครับบางท้องที่จะเรียก ละมุดอินโด ม่อนไข่ ละมุดเขมรนะครับแล้วก็หมากปวนหมากปินนะครับแล้วแต่ ท้องที่จะเรียกนะครับแต่ว่าที่เรารู้ๆกันก็เป็นลูกเซียนท้อนะครับ ผลดิบจะมี ลักษณะสีเขียวนะครับ อันนี้สุกแล้วนะครับเราเก็บมา 4-5 วันก็สุกนะครับเก็บลูกเขียวๆมา จริงๆเขาให้กินลูก ที่สุกแล้วนะครับ แล้วก็ลูกที่แก่จัดอันนี้ก็แก่จัดนะครับแล้วก็เก็บมาบ่มอีก 4-5 วันก็สุก จะได้ลักษณะสีนี้ครับไอ้ลูกนี้ไม่ค่อยสวยนะครับมันโดน ช้ำๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลองรีวิว ลูกนี้ให้ดูนะครับ เขาบอกเป็นผลไม้ สวรรค์เป็นผลไม้มงคลเนาะความเชื่อโบราณนะครับสัญลักษณ์ของ ความยั่งยืนความเป็นมงคลเนาะลูกเซียนท้อนะครับเดี๋ยวจะลอง มารีวิวนะครับรสชาติให้ดูกันว่าเป็นยังไงผลนี้ปลูกจาก สวนนะครับข้างบ้านนะครับอยู่ที่ บ้านแม่ยายเนาะ บ้านโนนคูนตำบลโนนคูน ปลูก ได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับให้ผล ต้นสูงประมาณ 3 เมตรครึ่งนะครับก็เริ่มโตผลไม้ชนิดนี้วิตามินซีสูงนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับลองมาชิมกันดูเลยครับ รสชาติจะเป็นยังไง สัมผัสได้ถึงความละเอียดนะครับคุณ เวลาสัมผัสเวลาปอกนะครับ ละเอียดนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวชิมรสชาติดูครับว่าจะเป็นยังไง ลอง ฝาให้ดูครับเนี่ย ตัดครึ่งให้ดูเมล็ดด้วยนะครับ เนื้อเขาอยู่ด้าน นอกเมล็ดอยู่ด้านในเนาะ ครับ เมล็ดก็จะลักษณะนี้ครับ ข้างในเม็ด ประมาณ นิ้วหัวแม่โป้งนะครับ เนี่ยเนื้อเขาเป็นแบบนี้ครับ มีความละเอียดนะครับ ละเอียดละมุนนะครับเดี๋ยวลองชิมดูครับ มีความละเอียดละมุนนะครับ หวานมัน หวานนิดนึงนะครับมันเยอะเลยครับ รสชาติอร่อย มีรสชาติอร่อยนะ ผมว่า ความคิดเห็นส่วนตัวผมว่า คล้ายๆอะโวคาโดนะครับแต่ว่ามีความหวานมีความมันกว่านะครับแล้วก็อร่อยกว่าครับ สัมผัสนุ่มลิ้นเนาะเหมือนครีมมี่เลย พี่น้อง อร่อยครับ มีความละเอียดเนาะ เนื้อเขาออกสีเหลืองครับ ติดมือเลย วิตามินซีสูงครับ ผลไม้ชนิดนี้ เซียนท้อละมุดเขมร ม่อนไข่ ละมุดอินเดียนะครับ หลายชื่อเรียก เราเรียก เซียนท้อเนาะ ชื่อเหมือน ภาษาจีนอ่ะ ผลไม้บนสวรรค์ ความเชื่อเขา อร่อยครับพี่น้อง ปลูกเองทานเองนะครับ ภูมิใจกับผลผลิต มั่นใจปลอดสารครับ อร่อย ชิมให้ดูครับผ่านครับ ผมว่าอร่อยกว่าอะโวคาโดครับ มีความละเอียดนุ่มมันแล้วก็หวาน มันนำครับ หวานตามเนาะ ละเอียด ละมุนลิ้นครับ น่าสนใจนะครับ ท่านใดจะ หาปลูกก็ลองดูนะครับเนาะ สนใจเมล็ดพันธุ์ก็ทักมาได้ครับ เมล็ดพันธุ์ <laughs> มีอยู่2เมล็ดเนี่ยครับ กินแก่นะครับ ถ้ากินดิบแล้วมันจะรู้สึกถึงความขมเนาะเขาบอกให้กิน มีความขมความฝาดนะครับไม่ขม แต่ว่ากินสุกนี่อร่อยครับ สุดยอดครับ เอามาฝากกันนะครับวันนี้กับเซียนท้อผลผลิตจากสวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ